สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่ใน Free Fire ผมจะมาพามาดูรหัสเก่าที่ผมโดนแบนไป เล่นอยู่ดีๆอ่ะ มันขึ้นว่าเราโดนแบน ผมเข้าไม่ได้แล้ว
From the warehouse to the rave spot,
ไอดี เนี่ย
keep the vibe strong.
นี่ครับ
Party going till the break of break of dawn.
ไม่ได้เทพอะไร
From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong.
หรอก ครับ นี่แหละ ไอดีนี่
The party going till the break of break of dawn. From the warehouse to the rave spot,
แต่งตัวกากๆนะ
vibe strong. Keep the party going till the
แต่ผมนี่ของขั้นมังกรนะ
from the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong.
เนี่ย ขั้นสิบ อินเฟอร์โน
Going till the break of break of dawn.
เร
I'm a house head,
อืมขั้นสิบอินเฟอร์โนเร
bass head, I'm a snob. Music my religion, it's a message from beyond.
เป็นสีทอง
I'm a house head,
ผมก็ไม่ใช่สายเติมอะไรหรอกนะ
I'm a snob.
ก็คือกิจกรรมมันวันลอยกระทงแล้วผมลดได้หนึ่งเพชรผมก็เลยซื้อ กากไหมล่ะ
Yo, I'm a wordplay, check what I say.
เล่น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดตาโซโล่ สังหารสามร้อยห้าสิบสี่ชนะเก้าโอ้โห เล่นโซโล่ชนะแค่เก้าเล่นไปตั้งร้อยสี่สิบเอ็ด
Spot,
เดี๋ยวจะเชื่อ
vibe strong. Keep the party going till the break of break of dawn.
คู่
From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong.
เล่นเกมคู่ เล่นไปสิบสอง
Keep the party going till the break of break of dawn.
ชนะ ศูนย์สังหาร ศูนย์ได้ยังไงวะ
From the warehouse to the rave spot,
แล้วก็ทีม
the vibe strong. Keep the party going till the
ออก ออกไปทางสังหารกับทักษะนะ
from the warehouse to the rave spot,
จำนวน เกมที่เล่นเก้าตาชนะสาม
keep the party going till the break of break of dawn.
สิบเจ็ด สี่ วี สี่ทีม
My house head, I'm a raver,
ออกไปทางผู้นำแล้วกัน
Music my
จำนวนเกมที่เล่นสองร้อยสามสิบสองชนะเก้าสิบสังหารสี่ร้อยหกสิบสาม
music my religion, it's a message from beyond.
เค ดี เอ แปลว่าอะไรวะ ช่างเหอะ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดศูนย์หก ดึงเพื่อนยี่สิบเก้า
Yo, I'm a wordplay, check what I say.
ความเสียหายเฉลี่ย หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด ยิงหัว เก้าสิบเอ็ด อัตราการยิงหัว สิบเก้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ล้ม สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม อัตราการชนะ สามสิบแปดจุดเจ็ดเก้า เอ็ม วี พี ก็คือผมเป็น เอ็ม วี พี กี่รอบ สามสิบเก้า Double Kill แปดสิบเอ็ด Triple Kill ยี่สิบห้า Quadra Kill ก็คือ คิว สี่ คนติด เจ็ดรอบนะ จัดอันดับแบบจำกัดเวลา หมาป่าเดียวดายนะครับ ไม่เคยเล่นเลย เพราะว่าผมโดนแบนก่อนที่กิจกรรมหมาป่าเดียวดายจัดอันดับจะมานะครับ
From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong.
อันนั้นเป็น ไอดีเก่าของ ผม
Keep the party going till the break of break of dawn.
โดนแบนกัน
From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong.
บ๊ายบายเพื่อน ก็เข้ามา ดูไอดี
Keep the
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เฉยๆนะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เฮ้ยสามนาที
party going.
หรือว่าจะไปเล่นเกมก่อนดีครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ไม่อะถ่าย
Warehouse to the
คลิปแยกดีกว่านะ ครับ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
till the break of break of dawn. I'm a house head.
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เมื่อเช้าผม ถ่ายคลิปไอ้ลักโคโน่ไปแล้วใช่
Music, my religion, it's a message from beyond.
ไหม ตอนเย็น
I'm a house head,
แต่งตัวใหม่หมดเลย
I'm a bass head,
โอเค ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย